ของจังหวัดยะลาค่ะ โดยทางธนาคารกรุงไทยสาขาสิโรรสจังหวัดยะลา ได้ปรับโฉมใหม่แห่งแรกใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้มาใช้บริการมากขึ้นค่ะ นายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดที่ทำการสาขารูปแบบใหม่ ธนาคารกรุงไทยสาขาสิโรรสอำเภอเมืองจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายปรินทร์ปิ่นทองพันธ์ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส ผู้บริหารสำนักงานภาคสงขลา นางสาวปรมาลาภณรงค์ชัย ผู้จัดการสำนักงานเขตปัตตานี นายอัตพลพิมพ์เสนศรีผู้จัดการอาวุโส สาขาสิโรรสธนาคารกรุงไทย คณะผู้บริหารสาขาสิโรรสธนาคารกรุงไทย รวมถึงพนักงานธนาคารกรุงไทย และหัวหน้าส่วนราชการร่วมแสดงความยินดีค่ะ
สำหรับธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารที่มีการพัฒนาและปรับปรุงงานด้านต่างๆ อยู่เสมอครับ เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะการที่เปลี่ยนแปลงของระบบการเงินในปัจจุบันทำให้การดำเนินธุรกิจของธนาคารก้าวหน้าขึ้น นอกจากนี้ธนาคารกรุงไทยยังเป็นธนาคารพาณิชย์ที่รัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ประกอบกับธนาคารได้ให้ความมั่นใจว่าจะดำเนินธุรกิจให้ก้าวหน้าสมกับเป็นธนาคารที่ประชาชนไว้ใจ จึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านใช้บริการกับธนาคารอย่างต่อเนื่องและตลอดไป ซึ่งในปัจจุบันนี้ธนาคารกรุงไทยมีการให้บริการบัตร Travel Card เป็น Master Card ตัวใหม่ รองรับลูกค้าในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะต้องการเดินทางไปแสวงบุญ ให้มีความสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องพกเงินสดครับ
ปัจจุบันนะคะทางเศรษฐกิจของชายแดนภาคใต้ก็เริ่มเติบโตขึ้นนะคะ เนื่องจากปัจจุบันนี้ความสงบก็เริ่มลดลงนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการขับเคลื่อนในพื้นที่อะค่ะ เรื่องของโครงการต่างๆ ของรัฐบาลเนี่ยมาสอดรับในการที่จะลงในสู่ธุรกิจชุมชนนะครับในเรื่องของท้องถิ่นที่ว่าพัฒนาเรื่องของโอทอในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการรักโลกก็ในพื้นที่เนี่ยมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ก็มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็มีการส่งเสริมจากทางรัฐบาลนะคะไทยแลนด์ 4.0 ขึ้นมาทำให้ทางเศรษฐกิจเนี่ยภาพรวมมันจะมีการโตในเรื่องของ มุ่งเน้นในเรื่องของธุรกิจ SME รายย่อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของดิจิตอลที่เป็นเกี่ยวกับมากขึ้น ธุรกิจก็จะเห็นเรื่องของการที่โพสต์ลงทางไลน์ทางแอปพลิเคชัน TikTok หรือทาง YouTube มากขึ้น ฉะนั้นการสอดรับทางด้านสถาบันการเงินนั้นก็ต้องตามไปด้วย